นี่เนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาเค้กมา surprise ลูกชายครับ <laughs> ในโอกาสที่ เรียนจบแล้วครับ จบอะไรอยากยบยังครับจบยัง
จบพยาบาลนะครับ
อ๋อพยาบาลครับจาก
ขยะมาซ้าย
มหาวิทยาลัยปทุมธานี เพิ่นแล้ว ได้เค้กเอาแก้วงั้น
นึกว่าเครียดเก๋ว่าเก๋ก่อน
แกะ เค้กเขาผสมไข่อยู่แล้ว ว่ามันหนาเละแล้วว่ามันหลุดมือไหม
สีกเลยได้ครับนี่
แกะเลยครับ
ไอ้
หันมาหาไฟพี่ <laughs> ไม่เห็นตัวหนังสือ
ครับ
เอายังมาเนี่ย นี่เขียนว่างไง <laughs> ผู้เขียนก็อ่านบ่ออกครับ มันมูลครับ <laughs> คอง เดี๋ยวเบิ่งก่อน
คอนเกชั่น
Congratulation สุธี นี่ครับเจ้าของเค้กอยู่นี่เอง <laughs> นี่2 ปอนด์ได้นี่
จักบาทแล้วครับ
บ่ต้องถามราคาหรอกมันติดไว้อยู่บ่ <laughs> บ่ติดครับผม มันบ่ติดไว้นะครับ จะไวยพรได้ปะเนี่ย
ครับ
<laughs>
แต่
ก็
แล้วเหมือนกัน
ในฐานะที่ จะก้าวสู่ ถือไว้ ก้าวสู่ผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ขอให้ ยึดมั่นในทางเดินของตัวเองการเป็นพยาบาลเดี๋ยวบัดนี้เต็มตัวแล้วนะครับเต็มตัวแล้วนะครับลูกชายขอให้ มีความสุขกับการทำงานขอให้ไม่เครียดไม่เครียด
ครับ
<laughs> และก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ คร
ขอบคุณครับ
ับ พี่สุธีนะครับ จบแล้ว5 ปี <laughs> 5 ปีกับการรอคอย ลูกชาย ป้าอยากบ่ลูก
ยากอยู่แล้วครับ <laughs> ก็สิผ่านมาได้
<laughs> เนาะ
ครับ
กว่าจะจบได้ 5 ปี กับสิ่งที่ เป็นความฝันบ่บุ <laughs> เป็นความฝันบ่ถามจริง
บ่ได้ความฝันแล้วครับ
อ๋อไม่ใช่ความฝัน
ไอ้จักสิเรียนอิหยัง
อ๋อก็เลย
สอบติดก็เลยได้เรียนครับ
อ๋อครับ นี่เด้นี่ ขนาดบ่แม่นความฝันแต่ว่าก็ทำสำเร็จได้เนาะ
ครับ มีความรับผิดชอบ
ทำสำเร็จ ความรับผิดชอบอีกต่างหาก
ครับ ความรับผิดชอบ
เป็นจั่งใดเอา
ชีวิตเรามันก็บ่ได้ไปตามที่เราเป้าหมายแหละครับ แต่ว่าเราก็ เฮ็ดตามที่เรามีนั่นล่ะครับ แล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ
ครับ อืมอืม
สักมื้อมันก็สิมีวันของเราครับ
อืม เรียนไปเลยแม่นบ่ครับบ่แบบว่า
ครับ
บ่แม่นในสิ่งที่เรามักกะด้อแต่ว่าก็
ครับ แต่เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกนะครับ
เราเลือกมาแล้วก็ต้องเฮ็ดให้สำเร็จ
ครับ บ่เฮ็ดให้พ่อแม่ผิดหวัง
ครับ นี่คือความภูมิใจของพ่อของแม่เนาะ บุรุษพยาบาลเขาชื่อสุธีนะครับ น้อยคนนักที่จะเรียนจบพยาบาล
ครับ
เช้านี้พ่อว่าสิเอาไปให้อยู่มหาลัยแต่ว่าเอาไปสู่หมู่กินน่ะแหม
ครับ
เดี๋ยวสิดึกปานนี้มันสิอยู่บ่ล่ะ มันสิบ่ละลายติฮอดมื้ออื่นน่ะ <laughs>
เอาให้ อาจารย์เพิ่นกินบ่ล่ะครับ
ก็แล้วแต่ครับ เอาไปโลด เดี๋ยวสิแบ่งไว้แบ่ง
แบ่งให้เพิ่นก็ได้
ให้ครูหมีเนาะครูหมีครูนั่นก่อนอยู่ตาราง
ครับ ครับผม
ครับ ไปสนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ ขอบคุณครับพ่อครับ
ให้ครูหมีอวยพร
อ่า
แล้วค่อยมา อ๋อที่ว่าสิไปซื้อเค้กมาให้นี่แม่นบ่นี่โอ
อาปาด้เค้กให้ครูนั่นบัดนี้
เอาสิบ่ไปบ่ถ่าให้ครูหมีก่อนเด้อเพิ่นผู้ใหญ่
บ่ เอาไปให้ครูหมีซะไปให้ครูหมี
เอาให้ พูดแหละเอาไปพูดล่ะก็สิไปกินพูดล่ะ
มา
อืม
มือ
เออแม่นผูกแขน
เอาเด้อลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อหายกวดหรือดีกวดเขาเด้อ
มือคือดำแดะ
ให้อยู่ดีมีแฮงเรียนเฮาเรียนจบแล้วเฮาก็ได้ทำการทำงาน เป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง ทุกๆคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดีใจพอเรียนได้จบนี่โอ้ทำการทำงานก็ให้เจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานอย่าให้มี อุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเด้อลูกเด้อ
ลืมว่าอยู่พี่เขามีอันนี้อวยพรไปแล้วอวยพรใหม่
มีไฟ
ขอพร
<laughs> บ่ให้อันหยังก็อันหยังก็ให้ทีมงานเขาอวยพรงานแต่งงาน
ให้กวาดหมี
บ่แม่น
โอ้
ให้
ให้ถือกระเท้ายอดทอง
ได้เมียผู้ฮู้ให้ได้สู่ผู้งาม
ผู้โอ้ได้พร้อม
โอ้ยเมียงามอยู่
เดี๋ยว
ลูกก็ได้แล้ว
เอาเอาสิโอ้ยเอา
ห่วย เอาคือวางซั่น
อาสันบ่ต้องมีเด้อสู้
ได้ฮอดหลานแล้วเด้อเนี่ย
บ่ต้องมีสู้มีแต่เมียกับหลานน่ะดีแล้วเออดีๆโชคดีโชคดี
เออดีดีดี มีแต่เมียกับหลานดีแล้วลูก จ้า
เอาเราคือบ่เอามากินเค้กนำ
คือมาผู้เดียว
เออคือมาผู้เดียว อ่ะตัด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 
อ๋อ
แจกผู้ที่กินบ่ได้อะ
กินได้
กินได้กินได้
โว้ยวันนี้กินได้กินได้
เสร็จละก่อนเด้
ของข่อยก็อ้าวของข่อยก็ทำงานอยู่ชลบุรีเด้
บ่
แต่ทิว เมียเพิ่นก็ได้มีลูกอีกแล้ว คนที่หนึ่งก็สิเป็นลูกยายหมีแหล้วสิเอามาเลี้ยงบาดเจ้าเมื่อนี่จ้ะไผละสิเลี้ยงซอยข่อยบาด
อืม อืม
เลี้ยงหลาน
ปล่อยเล่นรอนี่โลด
เลี้ยงหลานเด้
บ่ได้เคียนยากคืองัวดอกเว้ย
ตอนใหญ่กว่า
อันนี้ออกไหมลูกนี่อันนี้เขาแกะอันนี้ด้วย อันนี้ไม่ได้ ต้องแกะออกเลย อยู่ชลบุรี แถวแหลมฉบังแหลมนั่นบ้านเอื้อยเฮาก็อยู่หันแหละ
จงไว้ให้ลุงเนี่ยล่ะ
พี่น้อง อ้าว
เออ
เอามาบักหลายจ้ะ
เอามึงเด้อ
สาม
อาจจะเจ้าคนจะเสียมาหลายปานนี้
เอาอยู่
สาม
จะมี
หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อยู่แต่คนสี่คนก็เสียโอวัลติน
ห้ากอด
โอ้เสียหัวติด
อันหน่อยๆอันหน่อยๆเด้อลูกเด้อ
เออนิดเดียวพอเออ
อันหน่อยๆเด้อ
น้ำตาลสิแลนหา
นอนพี่บ่ได้สิเมื่อ
เมื่ออยู่ครับมีการบ้าน
เอา
อ้าว
ติวมีการบ้านพะนะ
<laughs> มีการบ้านครับ
อยู่ไสเฮียนอยู่ไสก็ฮะ
อยู่ในอำเภอเมืองชลเอ้ยผมอำเภอเมืองปทุมนั่นล่ะครับเมืองปทุมนะ
มอปทุมแหม
ม
อยู่มอปทุมนี่บ่เดี๋ยวนี้
อ๋อพักอยู่มอปทุม
อืม
ก็โดนเลยเด้เนาะเฮาก็จะลืมข้าวเนาะ
อืม
ได้ยินแต่ว่ามีหลานเรียนพยาบาลพยาบาล
เออเห็นมาอยู่ปีมา
คิดว่าแม่นเป็นผู้หญิงซ้ำ
พยาบาลลูก
โอ้ยเอาสองชิ้นเดียวสองคนพี่หมี
เดี๋ยวสองคนเด้อลูกเด้อ
โอ้ตอนใหญ่ตัวเนาะ
เอ้ยเจ้าอยา
พอแล้วพอแล้วตักให้ครูทินตักให้ครูทิน
โอ้ปาด
อาหารกูที่มา เรากินด้วยกัน
เออเราก็เอาชิ้นน้อยๆไว้ให้ก่อนชิ้นหนึ่งพอละ
เดี๋ยว
พู้นน่ะตอนใหญ่หนึ่ง
อืม
เอาให้เบิดได้เจ้า
ทินอย่าสะล่าวหลายชิ้นใหญ่ก็ว่าเนี่ย
ตอนบ่ลึงปากเนาะ <laughs> บ่ลึงปาก
เดี๋ยวเสียบโอวัลตินนี่เดี๋ยว เจ้าโอวัลติน ไม่ยังบ่
กินกิน
งาน